ให้เสียงภาษาไทยโดย DTJN Studio
ดีนะที่แกยังไม่ตายอะแกต้องเอาชีวิตไปแข่งเป็นแชมป์โลกนะลูก
ผมจะเอารถมัสแตง
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แก
หนูจะเอามัสแตงอ่ะ
แถมจีช็อคเรือนหนึ่งด้วย
กุยจะเอามัสแตงอ่ะ
แต่เมื่อคืนแกเกือบตายไปแล้วทีหนึ่งนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้ากุยได้ขับมัสแตงอ่ะ
ถ้าแกขับมัสแตงป่านนี้แกตายหาไปแล้ว
ก็กูจะเอามัสแตงอ่ะ
เชิญครับเชิญครับ ให้ช่วยอะไรไหมครับ
นี่รถคันเมื่อวานนี่
นายช่วยฉันไม่ได้อะฉันมาหาเทพเจ้านักซิ่ง
เทพเจ้าบ้าบออะไรมันจะไปมีที่ไหนกันเล่า
ฉันแพ้ให้ เอ อี แปดหก เมื่อคืนเนี่ย เขาเข้าโค้งด้วย inner tear drift ฉันเห็นแค่ชื่อร้านเต้าหู้ข้างรถ
อืม
คุ้นๆเว้ย รู้จักไหมเหรอ อืมไม่อะ ถ้ารู้จักเขาก็ฝากบอกด้วยแล้วกัน ผมจะรอเขาที่เทือกเขาอากินะคืนวันเสาร์เนี่ย อืม ผมไม่ได้ใช้บริการครับ
อืม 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 ไอ้ทาจิมิมึงแน่ๆ
เฮ้ย เปล่าอืม ฉันไม่เกี่ยวนะ เมื่อคืนฉันเข้าเวรอยู่ปั๊มอ่ะ คนที่ชนะเขาเมื่อคืน คือเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าตัวจริง
อย่าบอกนะว่าเป็นพ่องอ่ะ
พ่อมึงสิ เพื่อนเก่าพ่อเองบันตะยังไงล่ะ
ไหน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 อย่างพ่อยังมีคนคบอีกเหรอไหนใครเพื่อนพ่อเนี่ยเหรอเพื่อนพ่ออุ้ยหน้าแหลมเฟี้ยวอย่างกับณเดชน์เชียว อืม เนี่ยนะเทพเจ้าซิ่งสายฟ้า ขับรถเปิดตูดรับลมเนี่ยนะชนะเขา อืมมิน่าเป็นไปได้
เออว่าไงนะ พูดอีกทีสิ
ผมว่ามันฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับเหมือนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยยืนมองหน้าคุณอยู่เนี่ย แต่ผู้ชายที่ขับ จี ที อาร์ บอกว่าคุณซิ่งแซงเขาเมื่อคืนน่ะ
จี ที อาร์ เหรอ เครื่องแรงมั่งไหม
สามร้อยห้าสิบแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อโครงนอกประการเหล็กตึงสุดในญี่ปุ่นเลยล่ะ
แล้วไงอ่ะ
แต่จะชวนลุงไปแข่งกับเขาหน่อยอ่ะสนุกนะ อืมว่าไงว้ายน้ำเกือบหกรถตีน มีอะไรเหรอมีอะไร อีกามันร้องทักเหรอ
อืม อีกาบอกว่า อากาศมันร้อนจริงๆ
อือหือผมขอบอกได้เลยว่าลุงกวนตีน นี่ได้เป็นพ่อผมโดนตีนไปแล้ว เฮ้ย